สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปไหว้พระองค์ใหญ่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกันค่ะ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ตั้งอยู่ในเขตภาษีเจริญฝั่งธนบุรีค่ะ มีความเก่าแก่อายุกว่า สามร้อย ปีเลยนะคะ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางค่ะ ความโดดเด่นของที่นี่นะคะ ก็ต้องเป็นพระพุทธธรรมกายเทพมงคลองค์ใหญ่นี่แหละค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดใหญ่ เกศดอกบัวตูมมีขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบ เมตร สูง หกสิบเก้า เมตร หรือเทียบเท่าตึก ยี่สิบ ชั้นเลยนะคะ แล้วยังประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วยค่ะ เมื่อเดินถัดออกมาหน่อยนะคะ จะพบพระมหาเจดีย์ มหารัชมงคล เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างศิลปะแบบรัตนโกสินทร์และล้านนาค่ะ มีความสูงประมาณ แปดสิบ เมตรนะคะ ภายในแบ่งออกเป็น ห้า ชั้นด้วยกันค่ะ โดยชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สี่นะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ ส่วนชั้นที่ห้า จะเป็นห้องที่ประดิษฐานเจดีย์แก้วองค์แรกของโลกค่ะ มีชื่อว่าพระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคล สร้างด้วยแก้วสีเขียวมรกตที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ค่ะ หากใครอยากไหว้พระในกรุงเทพ แนะนำมาที่นี่นะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ